ทำธุรกิจออนไลน์มันต้องใช้เงินทุนเยอะขนาดไหนถึงจะตั้งตัวได้ คุณไม่มีเงินทุนที่เยอะและเป็นเงินทุนหลักพัน คุณจะทำได้ยังไง มันเป็นเรื่องเฉพาะบุคคล เราไม่สามารถบอกได้ว่าเงินจำนวนนี้มันรวยสำหรับคนนี้ แต่ขึ้นอยู่กับว่าจำนวนเงินตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตของคนคนนั้นมากขนาดไหน เงินทุนกับต้นทุนมีความแตกต่างกัน เงินทุนคือจำนวนเงินตัวเงินที่เราเห็นร้อยพันหมื่นแสนล้าน ต้นทุนก็คือความรู้ความสามารถ รูปร่างหน้าตาบุคลิกภาพของเราสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว โดยที่ไม่ต้องใช้เงินทุนในการแลกทำไมถึงบอกว่าเงินทุนหลักพันตัวนี้สามารถทำธุรกิจออนไลน์ให้รวยได้ เป็นเพราะว่าทุกคนบนโลกนี้มีใครไม่มีมือถือบ้าง มือถือสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ แล้วหลักพันตัวนี้เป็นหลักพันที่เกี่ยวข้องกับอะไร คุณมีมือถือ แต่คุณไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตพันตัวนี้แหละเป็น หนึ่งพัน ที่คุณสามารถไปซื้อแพ็กเกจได้ คุณก็สามารถเริ่มต้นทำธุรกิจออนไลน์ได้ ในช่วงแรกๆ มันติดอยู่ที่ว่าเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไร พอเราได้รู้แล้วมันก็เลยฉลุยเลย